สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AUTO GARAGE แหล่งรวมรีวิวรถยนต์และยานพาหนะรุ่นใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปพบกับยานยนต์สุดพิเศษที่ผสมผสานความหรูหรากับสมรรถนะในแบบซูเปอร์คาร์ นั่นคือ Ferrari Motorhome รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เรียกได้ว่าเป็นการก้าวเข้าสู่โลกของการเดินทางแบบเหนือระดับที่ไม่เหมือนใคร Ferrari ได้นำประสบการณ์ด้านวิศวกรรมและดีไซน์ของซูเปอร์คาร์มาปรับใช้กับรถบ้านขนาดใหญ่ เพื่อให้ได้ทั้งความเร็วความสะดวกสบายและความพรีเมียมในคันเดียว Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Ferrari ด้วยเส้นสายโฉบเฉี่ยวแบบแอโรไดนามิก กระจังหน้าและช่องดักอากาศได้รับแรงบันดาลใจจากกลุ่มสปอร์ตชื่อดัง ไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวสไตล์สปอร์ตตัวถังใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาเพื่อช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และระบบดิสเบรกคาร์บอนเซรามิกทำให้ควบคุมได้อย่างมั่นใจแม้ในความเร็วสูง ภายในห้องโดยสารออกแบบอย่างหรูหราและกว้างขวาง พื้นที่ใช้สอยเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลแบบครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน คอนโซลหน้ามีจอสัมผัสขนาดใหญ่สำหรับควบคุมระบบต่างๆ พร้อมระบบ Infotainment ที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ระดับ High-End ช่วยให้เพลิดเพลินระหว่างเดินทาง โซนที่พักอาศัยภายในมีโซฟาหนังแท้คุณภาพสูง โต๊ะรับประทานอาหารที่สามารถปรับพับได้ เตียงนอนขนาด King Size พร้อมฟังก์ชันปรับองศา แอร์อัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิแยกโซน และระบบไฟส่องสว่างแบบ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้ตามบรรยากาศที่ต้องการ ในด้านสมรรถนะ Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ วี แปด Hybrid Turbo คู่ให้กำลังสูงสุดกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้เกิน สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะเป็นรถบ้านแต่ก็ยังมอบประสบการณ์การขับขี่ในแบบ Ferrari อย่างเต็มรูปแบบระบบช่วงล่างแบบถุงลมปรับระดับได้ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลในทุกสภาพถนน รวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพและโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ทั้งคอมฟอร์ตสปอร์ตและแทร็ก ในส่วนของเทคโนโลยีเพื่อการเดินทางไกล Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคาสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ในโซนที่พักอาศัย พร้อมระบบกักเก็บพลังงานสำรองเพื่อใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าได้แม้ในพื้นที่ห่างไกล ถังเก็บน้ำสะอาดและระบบกรองน้ำคุณภาพสูงช่วยให้สามารถใช้ชีวิตบนถนนได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องกังวลเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวก ห้องครัวขนาดกระทัดรัดแต่ครบครันด้วยเตาไฟฟ้า เตาอบขนาดเล็กตู้เย็นและเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ ความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่ Ferrari ให้ความสำคัญรถคันนี้มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนและช่วยเบรกเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบตัวรถและระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้การขับขี่และการเคลื่อนย้ายรถขนาดใหญ่เป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบควบคุมสมาร์ทโฮมภายในตัวรถ ผู้ใช้สามารถสั่งการไฟฟ้าแอร์ระบบเสียงหรือแม้แต่ม่านบังแดดผ่านสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้แบบไร้สาย รวมถึงระบบอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมที่ให้การเชื่อมต่อความเร็วสูงแม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ด้านความประหยัดพลังงานรุ่นไฮบริดของ Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มเหมาะสำหรับการขับในเมืองหรือแคมป์ที่ต้องการความเงียบสงบ โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ดีกว่ารถบ้านสมรรถนะสูงทั่วไป Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะสำหรับเดินทาง แต่เป็นประสบการณ์การใช้ชีวิตบนท้องถนนในแบบที่หรูหราและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการผสมผสานความรักในการขับขี่กับการใช้ชีวิตอย่างอิสระบนท้องถนน ด้วยเทคโนโลยีที่ครบครันดีไซน์ที่สวยงามและสมรรถนะในระดับซูเปอร์คาร์รถคันนี้จึงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นและแตกต่างอย่างแท้จริง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AUTO GARAGE เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่และยานพาหนะสุดพิเศษจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ